สวัสดีค่ะ คราวนี้ก็มาเริ่มปูพื้นฐานสำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์นะคะ แนะนำให้ดูอันนี้ก่อนเลยเนาะ ศูนย์คือศูนย์จริงๆนะ คือชีวิตนี้ไม่รู้จักคำว่าภาษาอังกฤษอะ โอ้อ่านไม่ออก ต้องใช้ยังไง ใช้ไม่เป็น เขียนไม่ได้ ฟังก็แบบผิดๆถูกๆ อะไรอย่างเงี้ย ดูคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ จะมาไปเป็นแบบ part เนาะ โอเค เริ่มแรกเลยแบบง่ายๆก่อน A An The ตัวนี้เห็นบ่อยๆ 3 คำนี้ A and the ต่างกันยังไงนะคะสองตัวแรกค่ะไอ้คอยเขียนหมายเลขให้ หมายเลขที่1 2 3 ตัวที่1กับตัวที่2นะคะอันนี้บางทีเขาอ่านเสียง A ค่ะ บางทีเขาอ่านเสียงอะนะคะ ส่วนตรงนี้ออกเสียง an an นะคะ ก็เหมือน an anna อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนนี้ออกเสียง the นะคะa an the ตัวแรกเลยตัว a หรือว่าตัว a นะคะ ใช้กับสิ่งของหรือสิ่งไม่มีชีวิต หรืออะไรก็ตามแต่ที่มีแค่หนึ่งจำนวนเดียวมีแค่จำนวนเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นผู้หญิงหนึ่งคนอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไม่เจาะจงนะว่าเป็นผู้หญิงคนไหนนะ แค่บอกว่าโอเคมีผู้หญิงหนึ่งคนอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้คำว่า a woman a woman หรือ a boy ก็ได้ค่ะ คือมีเด็กผู้ชายหนึ่งคนเนี่ยคือหนึ่งเนาะ แล้วก็ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงนะคะว่าเป็นใครเนาะ อันที่สองค่ะ คล้ายๆกับอันแรกเลยเนาะ คือมีแค่หนึ่งจำนวน มีจำนวนเดียว มีจำนวนเดียวนะคะ แต่ว่าตัวหน้าจะต้องขึ้นต้นด้วย A E I O และ U ค่ะ A E I O U เดี๋ยวขอย้ายตรงนี้มาก่อนแล้วกัน ที่ไม่พอ A E I O U จะใช้ an นะคะ แต่ว่ายังมีจำนวนเดียวอยู่นะ แล้วไม่ระบุเฉพาะเจาะจงด้วย คือมันเป็นใครก็ได้ อย่างเช่นที่เราเห็นกันตอนเด็ก an ant มดหนึ่งตัว an elephant an elephant ช้างหนึ่งตัว อย่างเงี้ย an umbrella ร่มหนึ่งคันนะคะ เห็นไหมตัวข้างหน้าเป็นอย่างเงี้ย A E I O U จะออกเสียง an เลยเนาะ ไม่ a elephant ไม่ a ant นะคะ อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็อันนี้คือจบเลย1ข้อ1กับข้อ2 A กับ an นะคะ มาดูตัวที่3กันดีกว่า the ค่ะ the เนี่ยไม่ระบุจำนวน แต่ว่าจะเป็นเฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นอันนี้เท่านั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น ขออนุญาตวาดรูป นี่คือแอปเปิลเนาะมีแอปเปิลอยู่3ลูกค่ะ 1 2 3ซ้ายกลางแล้วก็ตรงซ้ายกลางแล้วก็ขวานะมีแอปเปิลอยู่3ลูกถ้าเราจะระบุว่าแบบเราจะเอาแค่อันเนี้ยจะเอาแค่แอปเปิลลูกตรงกลางเท่านั้นในกรณีนี้จะใช้ the ค่ะนะตัวอย่างเช่นว่า I want to buy the apple at the middle shelf ก็ได้อะ shelf ก็คือชั้นวางของนะคะ shelf คือชั้นวางของแบบวางบน shelf อะ shelf วางของ shelf โชว์สินค้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะที่เราชอบพูดกันนะคะ I want to buy the apple at the middle shelf คือฉันอยากจะซื้อแอปเปิลที่มันอยู่ตรงแบบอยู่ตรงกลางชั้นวางอะเราระบุเฉพาะเจาะจงว่าให้มันต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้น มันต้องอันที่อยู่กลางชั้นวางเท่านั้น อันอื่นฉันไม่เอา ฉันจะเอาอันนี้ ฉันเลือกอันนี้ เนี่ยเราระบุเฉพาะเจาะจงนะคะ ก็เลยต้องใช้ the นะ แต่ถ้าเราต้องการแค่ซื้อแอปเปิลหนึ่งลูกเฉยๆอะใช้อันไหน แค่ไปบอกเขาธรรมดาธรรมดาว่าขอซื้อแอปเปิลสักลูกนะคะ I want to buy an apple นี่คือแอปเปิลหนึ่งลูกนะคะ ถ้าหลายลูกอ่ะอ๋อ I want to buy apples ไม่ an apple แล้ว <laughs> apples ก็คือแอปเปิลหลายลูกนะคะแอปเปิลหลายลูกเป็นอย่างนี้เลย เพราะว่ามี s ถ้าคำนามนะคะ มี s ข้างหลัง แปลว่ามีมากกว่าหนึ่งจำนวนค่ะจำไว้เลยว่าคำนามที่มี s ข้างหลัง แสดงว่ามันมีมากกว่าหนึ่งจำนวน นี่คือไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะคะ